ต่อตัดคลิปไปแล้วนะครับนี่ครับ อย่างนี้ก็ตัด
นี่เราใส่อะไรได้เต็มถุงแล้ว
คราวนี้ คราวนี้ผมจะ ตัดต้น ทำต้นหมานเฉาเหว่ยแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาลงไปนะครับ
อ่า
นี่
จิ้มลงไปเลยเหรอ จิ้มลงไป แล้วเนี่ยอะไร
ให้ได้ประมาณสองนิ้ว นะ
อ่า ประมาณสองนิ้ว
แล้วนี่ก็คือผักหวานต่อที่ผม
อ่ะ ไปดูสิ
ในได้ในตัดต่อคลิปนะครับ เอาลงไปเลยครับ
ผักหวานป่าได้มาจากไหน
จะไงอะ
แม่ล้างไว้ไง
แม่ผมล้างไว้เองนะครับนี่ครับ
แล้วมันเป็นไงไหนโชว์สักเม็ดเม็ดหนึ่งสิ
นี่ครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นไง
นี่ครับ
มันเป็นไง
มันเป็น
มันกำลังจะอะไร
งอกแล้วครับ
โอ้ มันกำลังจะงอก
ผมจะใส่อีก ใส่ให้เขาสามเม็ดนะครับ
ใส่สามเม็ดเลย แล้วใส่ผักหวานป่าเพื่ออะไรลูก
ใส่สลัดป่าเพื่อจะได้โตพร้อมกัน
ได้โตพร้อมกัน
นะครับ เพราะว่าไอไอในเนี้ยมันมี สารอะไรก็ไม่รู้ให้ทำให้มันโตไวอ่ะ
อ่า
ผมก็เลยใส่เข้าไป
ให้หมานเฉาเหว่ยมันเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับผักหวานป่า
ผม ผมใส่สองตัวเลยเลยกัน
อ่า สองต้นเลย
อืม
แล้วเรารดน้ำไหม
ต้องรดน้ำไว้ทุกวันนะครับ
รดน้ำทุกวันเลย
อันนี้
รดน้ำรดทุกวันนี่ ดู ดูยังไงว่าต้องรดน้ำเมื่อไหร่
คือยังไงต้องรดน้ำเมื่อไหร่นะครับเมื่อตอนที่ทำเสร็จแล้วนอนนี้ครับ โอเคผมจะไปรดน้ำนะครับ
อ่า ไปรดน้ำอ่ะ
ตรงนี้เลย นะครับ
อ้าว ไปเอาน้ำมารด
เพื่อจะได้โตไว้ตัดโต
เออ
ตัดตัดผมขอตัดคลิปไปก่อน
อ่า อันนี้คือหมานเฉาเหว่ยที่น้องปิน ชำไว้ในถุงนะคะ แล้วก็ได้ใส่เม็ดผักหวานป่าลงไปสามเม็ด เป็นเม็ดผักหวานป่าที่มีรากงอกแล้วเล็กน้อย เพื่อที่จะให้หมานเฉาเหว่ยเป็นไม้พี่เลี้ยง อ้าว น้ำมาแล้ว อ้าว ไหน เอาน้ำมาแล้ว เอาน้ำรด
ผมจะเอาน้ำรดดีเลยนะ
เออ น้ำรดให้ชุ่ม
เห็นไหมครับอันนี้มันจะขยับ
ไหนมันเป็นไง
นี่
อ่ารดน้ำแล้ว
ผู้ใดกล้องมาใกล้ๆนี่ครับรดน้ำมาแล้วพอจิ้มมันก็จะเปียกๆ
แล้วเราวางไว้ที่ไหนเนี่ย ไปจิ้มมันจะเปียกๆ อืม
นี่ครับพอรดน้ำแล้ว มันจะเห็นสิ่งปฏิกูลไหมครับอันนี้มันขยับนิดนึง
ไหน
แล้วก็ อะไร
อะไรเหรอ
ดินมันขยับ
นี่มาขยับ <laughs> อ่ะทีนี้เรายกไปไว้ตรงไหนดี
ตอนนี้
ต้นไม้ต้องการอะไรมั่ง
ตอนนี้ผมจะยกไปที่แสงครับ
ที่แสง